โอเคมาแล้วคนที่2มาแล้ว โอ้โหเป็นชุดมัสคอตซูนั้นเลย โอ้โห มีพิมพ์ว่า GG ด้วย I am อ๋อ บอกว่ารอคนอื่นด้วย รอคนอื่นด้วย โอเค โอเค
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม ROBLOX อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นด่านที่มีชื่อว่า Tower of Hell ก็คือหอคอยแห่งนรกนั่นเองนะครับ ชื่อบอกได้เลยว่า โอ้โห ขนลุกขนพองจริงๆแล้วมาดูกันครับว่าเกมนั้นจะเป็นอย่างไรไปชมกันเลยครับ
เอามาด่านรอบที่1ดีกว่านะครับ วันนี้เล่นแค่3ตานะครับ เริ่มแล้วครับ โอ้โหตกใจ ค่อยๆปีนขึ้นไป ค่อยๆปีนขึ้นไป ต้องใจเย็นๆนะครับ โอ้โอเค เดี๋ยวขอบอกก่อนนะครับว่าในแต่ละรอบนั้นจะมีด่านทั้งหมดอยู่6ด่านด้วยกันนะครับ ค่อยๆปีนแล้วก็กระโดดฟึบโอเค แบบนี้ใจเย็นๆหน่อยใจเย็น แล้วก็ขึ้นไป แล้วก็ยังมีฝั่งด้านบนอีกครับ โอ้โห มีเลเซอร์ฝั่งด้านบนอีก ค่อยๆเดินไปครับ ค่อยๆเดินไปต้องใจเย็นๆนิดนึง โอเค โอ้โอเค โอเค ด่านที่2มานะครับ โอ้โห แบบด่านแบบเลื่อนเลยนะครับ ฟึบ โอเค ฟึบ เอ้า ตกลงมา โอ้โห ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร ตกตรงนี้นิด ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เอาใหม่ใหม่ ฟึบ โอเค ฟึบ โอเค โอเค ฟึบ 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 โอ้ย เกือบ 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 โอเค และ โอเค ด่านที่3แล้ว ด่านสีเขียวอ่อนนั่นเอง ฟึบ ค่อยๆไป ฟึบ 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 อุ้ย เกือบ โอเค โอ้โห มีด่านแบบขึ้นบ้างลงบ้าง โอเค ต่อไปด่านที่4แล้วนะครับ เป็นด่านแบบสีเขียวแบบขี้ม้านิดนึงนะ ฟึบ โอเค ฟึบ ฟึบ โอเค โอเค อุ๊ย มีคนขึ้นไปแล้วว่ะ เพราะว่าอะไรไหมครับ เพราะว่าถ้ามีใครขึ้นไปถึงเส้นชัยแล้ว แล้วปรากฏว่าจะกดเวลาให้มันเร็วขึ้น ก็คือถ้ารอด ถ้าชนะ1คนก็เวลาจะเดินเร็วเป็น2เท่านะครับ 2คนก็4เท่า 3คนก็เป็น8เท่า เพราะจะเป็นคูณ2อะเนาะ ไม่ใช่บวก2นะ ตอนนี้ก็กำลังจะด่านในรูปแบบของสีเขียวเข้มนะครับ ฟลุปโอเค เดี๋ยวเรารอเวลานะครับ รอเวลา เสียวอยู่นะเนี่ย โอ้โหมันไกลเหลือเกิน โอ้โห มันไกลไปหน่อย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ยังไม่ถนัดเท่าไหร่ น่าจะรอบนี้แหละ รอบนี้ดี และ โอเค เหลือเวลาอีก จริงๆ เหลือแค่2นาทีนะครับ 2นาทีกับ เหลืออยู่แค่2ด่านสุดท้ายเอง จะถึงไหมเนี่ย จะถึงไหม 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 ฟลืบ โอเค ฟลืบ โอเค อุ๊ย มีคนชนะแล้ว อุ๊ย 4เท่า แต่ตอนนี้เวลาเหลือไม่ถึง1นาทีแล้วนะครับ เวลาจริงๆนะครับ ต้องรีบขึ้นแล้ว ต้องรีบขึ้น อย่าเป็นชนะคนที่3 โอ้โห มีคนตกลงมา ฟลืบ ฟลืบ อย่าตกนะ อย่าตกขอร้อง อย่าตกอย่างเดียว อย่าตกอย่างเดียว และ โอเค สำเร็จครับ เย้ แล้วก็เริ่มมากดเวลาเลยครับ มีรอหน่อยครับ มีรอหน่อยครับ และ จะเป็นไง และสำเร็จเรียบร้อยแล้วครับ โอ้โห ด่านผ่านจนได้ครับ แค่เข้าครั้งแรกก็ผ่านแล้วนะครับ <laughs> เอามาสู่ด่านที่2มาแล้วกันนะครับ รอบที่แล้วนี้ทำได้สำเร็จด้วยดี รอบนี้จะเป็นอย่างไร โอ้โห มีเดินแบบตรงๆหน่อยไม่เป็นไร โอเค ฟลืบ โอเค ใจเย็น ใจเย็น ฟลืบ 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 ในรอบแรกนี่โชคดีนะครับ ไม่ตายแต่ตกลงมาแบบหน่อยๆนึง ก็ถือว่ายังไม่เป็นไรนะ โห ด่านนี้อันตรายตรงที่ตรงเลเซอร์นี่สิครับ ถ้าเกิดว่าไปเหยียบปุ๊กนึงแล้วก็ตายเลยนะครับ ต้องใจเย็น โอ้โห เจอด่านนี้ยากหน่อย โอเค โอเค ชั้น2 ชั้น3 โอเค โอ้โห ไปคนละทิศคนละทางแล้ว 1รอบใช้เวลาต่อ6นาทีด้วยกันนะครับ ปกติจำได้ว่ามันจะใช้เวลา1รอบต่อ8นาทีเนาะ เพราะว่ามันค่อนข้างเนินแล้วก็ไกลไปจากเส้นชัยฝั่งอยู่ด้านบนนู่น โอ้โห รอเวลาครับ รอเวลา โอเค โอเค รีบไปเลยครับ เลเซอร์นี่อาจจะเดินเร็วก็ได้นะครับ และ ฟลืบ ยังไง ยังไง ฟลืบ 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 อีกนิดเดียว ฟลืบ โอเค ไปสู่ด่านที่3แล้วนะครับ ด่านอะไรเอ่ย โอ้โห ด่านแบบเลื่อนขึ้นเลื่อนลงอีกแล้ว รอเวลาแล้วครับ ต้องใจเย็นๆนะครับ โอเค จะมีแบบ ขึ้น จะแบบเลื่อนแบบช้าบ้างเลื่อนเร็วบ้างอะเนาะ แต่เราต้องใจเย็นๆ เวลายังเหลือเยอะอยู่ เหลืออยู่ตั้ง4นาทีกับอีก10วิสุดท้ายน่ะ ฟลืบโอเค อีกนิดเดียว โอ้โห โอ้โห อยู่ห่างๆด้วยนะเนี่ย และโอเค โอเค มาสู่ด่านสีเขียวอีกแล้ว โอ้โห ด่านเดิมอีกแล้ว สีเขียวอ่อนด่านเดิมเลย เหมือนเดิมเป๊ะเลย ฟลืบ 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 โอเค เหลือเวลาอีกตั้ง5นาที แต่ว่ามันเพิ่มเวลาแล้วนะครับ ถ้าใครที่จะเพิ่ม skill ตัวไหนมันจะเสียในเกมนะครับ ไม่ใช่เสีย Robux นะ แต่จะมีบางอันแหละที่จะเสีย Robux อะ รอเวลาครับ อู้ยเกือบ ฟลืบ โอเค ฟลืบ โอเค ผ่านแล้ว ผ่าน มาสู่ด่านแนวแบบสีอะไรเนี่ย สีชมพูแบบ ม่วงๆนิดนึงอะเนาะ ชนะยัง ชนะยัง โอเค เรียบร้อยครับ โอ้โห ผ่านไปอย่างด้วยดี โอ้โห บอกเลยว่า ลุ้นแบบระทึกใจมากๆนะครับ เพราะว่ามันยากพอสมควร มีบางด่านอยู่นะ เดี๋ยวรอเวลาให้คนอื่นชนะด้วยบ้าง เพราะว่ามีบางคนจะถึงเส้นชัยแล้วนะครับ แต่มันจะบังหน่อยครับ ชื่อมันบังจากตรงฐานของมันอยู่ครับ โห เต้นตามเลย เต้นแบบสนุกสนานครื้นเครงรอเลยครับ เพราะว่ามีบางคนจะถึงแล้วครับ รอเวลาหน่อยนิดนึงนะครับ โอเค มาแล้ว คนที่2มาแล้ว โอ้โห เป็นชุดมัสคอตซูนั้นเลย โอ้โห มีพิมพ์ว่า GG ด้วย I am อ๋อ บอกว่ารอคนอื่นด้วย รอคนอื่นด้วย โอเค โอเค โอ้โห พิมพ์ e dance ด้วย <laughs> ก็คือถ้าจะเต้นคือต้องกดนี่เลยครับ กดเครื่องหมายทับ แล้วก็ e แล้วก็วงเล็บเว้นวรรค แล้วก็ dance แต่ต้องเป็นพิมพ์ตัวเล็กนะครับ รอดแล้วนะครับ มาสู่รอบสุดท้ายด่านที่3นะครับ ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ขอจบเพียงแค่รอบที่3ก่อน อ้าว ตาย โอ้โห ตายแป๊บเลยครับ แค่เริ่มต้นก็ตายแป๊บแล้วครับ เหมือนรู้สึกว่ารอบนี้จะไม่ใจเย็นเหมือน2รอบที่แล้วนะ ฟลืบ ฟลืบโอเคโอเคใจเย็นใจเย็น คงไม่เหมือนแบบทันตันโตโอเค มาสีเขียวแบบว่าอันนี้เหมือนแบบไม่กลิ้งนะ เพราะว่าจำได้ว่ามันมีกลิ้งแบบนี้เลย เป็นแบบนี้เลยแต่ว่ามันสีอะไรนะสีน้ำเงินนะผมว่าฟลืบฟลืบโอ้โหเจอเลเซอร์แบบ สุกอีกแล้วและฟลืบอ้าวตกลงมาโอ้โหโชคยังดีอยู่ โชคดีอยู่โชคดีอยู่ตกแค่ฐานที่2เอง ถ้าตกไปจุดเริ่มต้นนี้ ยังไงเนี่ย <laughs> ใจเย็นนะใจเย็นใจเย็นอย่าโดนเลเซอร์อย่าตกหลุมลงมา โอเคโอ้โหต้องระวังด้านบนด้วยเพราะว่าเลเซอร์ด้วยนะเนี่ยอย่าเพิ่งกระโดดกระโดดก่อนนะไม่งั้นตายได้ รอเวลาโอเคฟลืบฟลืบโอเค มาถึงด่านแบบ เป็นแบบพื้นที่แบบว่าสาม พื้นแบบหมุนแบบวงกลมวงกลมเลยนะ ไปโอ้โหโอ้โหโอ้โห ยัง เสียวไส้อยู่เสียวไส้อยู่และไปโอเคโอเคฟลืบโอเค โอ้โหโอ้โห โอ้โหติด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 ทำไงดีเออ โอเค ด่านต่อมาเป็นด่าน สีแดงสีแดงแบบเข้มเลยนะ อุ๊ยเหมือนด่านรอบที่แล้วนะผมว่าโอ้โหโอ้แต่มันอ้าวโหตายตายเองเลยไม่มีใครบังให้ โอ้โหเหลือเวลาอีก4 นาทีไม่เป็นไรไม่รีบไม่รีบ แต่ว่ามันจะรีบจะเร่งนิดนึงนะไม่เพราะว่ามีบางคนขึ้นไปนู่นแล้วอะ ต้องตามให้ทันแล้วครับ มันยากตรงที่มีผู้คนหลายคนแหละครับที่จะต้องมาบัง เพื่อไม่ให้คนอื่นๆนั้นจะต้องเดินแบบสะดวกสบายง่ายอะเนาะ กติกาก็คือแบบว่าลืมบอกกติกาเลยนะครับว่า จะต้องไปให้ถึงที่ จุดเส้นชัย ตรงที่สูงที่สุดนะครับถ้าเกิดว่า ถึงเส้นชัยที่เส้นชัยนั้นจะได้แค่100นะครับ100เหรียญ หรือว่าจะกดเวลาก็ได้นะครับเพิ่มความเร็วก็คือแบบว่า ถ้ากดความเร็วระดับมันจะยากขึ้นนะครับฟลืบโอเค เมื่อกี้พลาดตรงนี้เนาะ ไม่ใช่ตรงนี้นะตรงนู้นเลยตรงที่เป็นเลเซอร์แบบหมุนๆนั่นฟลืบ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 โอเคฟลืบฟลืบโอเค อู้มีคนถึงเส้นชัยแล้วว่าเวลามันคูณ2แล้วครับ อุ๊ยต้องเร่งมือนิดนึงแล้วเหลือกี่ด่านเนี่ย รู้สึกว่าเหมือนจะเหลือแค่ประมาณ เหลือแค่ด่านสุดท้ายนะ และโอเค เรียบร้อยครับ เย้ โอ้โห ตายไปแค่ประมาณ2รอบอะเนาะ <laughs> โอ้โห เก่งเก่งสุดยอด สุดยอด
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
บอกแล้วแบบว่าเกมเนี้ยไม่รีบอยู่แล้ว <laughs> โอ้เต้นเลยเต้นโชว์เลย สุดท้ายผมก็ทำภารกิจสำเร็จอีกแล้วครับ เย้
เป็นไงบ้างครับกับเกม Tower of Hell ใน ROBLOX นะครับ เป็นไงสนุกไหมครับ ถ้าใครบอกว่าสนุกแล้วแล้วก็อย่าลืมดูย้อนหลังด้วยนะครับ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องผม และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ